ไป
มันเข้ากันมาก
อืม อืม เนื้อดีสดหวานนุ่ม กลมกล่อม ถึงใจ สุดยอด
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสองคนนะคะ
สวัสดีครับทุกคน ครับ
พี่โอน้องเน่งตะลุยกินนะคะวันนี้เรามาตะลุยกินกันที่ไหนคะ
อ่าครับผม วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับจาก
อืม
อี พี ก่อนๆหน้าเนี่ยเราไปตะลุยเที่ยวกันมาแล้วอ่าก็อยากจะตะลุยกินบ้าง
ใช่
เอฟ ซี บางทีจะถามว่าเฮ้ยไปเที่ยวอย่างเดียวทำไมไม่กินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เลยจะมีร้านเด็ดๆนะครับที่อ่ารู้สึกจะอยู่แถว อำเภอไทรโยคนะ
ก็คือร้านนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับทางขึ้นน้ำตกไทรโยคน้อยเลย
ครับ
เพราะว่า
ใช่
คนเยอะมากทุกคนทางขึ้นอ่ะ
ใช่ครับ
ร้านนี้ก็คือร้านห้องอาหารเรณูค่ะทุกคนซึ่งจะบอกว่าร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกไทรโยคน้อยเลยนะ
ครับ อ่าครับ
ตรงนี้เห็นไหม
อืม ครับ
เห็นไหมคนเยอะมาก
ร้านก็ประมาณเป็นร้านเหมือนอาร้านอาหารป่าปะ
ใช่เป็นร้านอาหารป่า
ใช่ใช่
วันนี้เราจะมากินอาหารป่า พี่โอบอกว่าอยากกินอาหารป่า
ใช่
เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันข้างในร้านดีกว่า
<laughs> ครับ
อยากจะรู้ว่าอาหารป่าจะรสชาติเด็ดแค่ไหนหรือเผ็ดแค่ไหนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปชิมข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ
ครับไปกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในร้านแล้วนะคะก็
ใช่ในร้านละ
จะบอกว่าโต๊ะข้างในร้านมีเยอะ
เยอะมาก
เยอะเลย
ใช่
อันนี้คือเขาเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงสองทุ่มเลยนะคะทุกคนก็คิดว่าตอนกลางวันคนน่าจะเยอะเพราะว่าคนอ่ะจะขึ้นไปเล่นน้ำตกใช่ไหมแล้วคนก็จะมาทานข้าวเที่ยงที่นี่นะคะ
อืมครับ ใช่ อืม ครับ
อันนี้จริงๆเราก็แอบดูในวงในนะคะแล้วก็ในในแบบ
อืม
Google ในโซเชียลเขาก็บอกว่าร้านเนี้ยอร่อยแล้วก็ดังเลย
ใช่ อืม
มีคนมาทานเยอะด้วยนะคะ
อืมครับมาดูเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
โอเคมาดูเมนูนะคะ
เมนูก็จะเป็นพวกอาหารป่าแหละครับ
อาหารป่า
เยอะแยะ
ก็จะมีเนื้อกวางด้วยทุกคน มีเนื้อกวาง
เนี่ยเมื่อกี้จะสั่งเนื้อกวางเด็กไม่เอาไม่กิน
ไม่เอาเหน่ง เหน่งไม่กล้ากิน มีเนื้อกวางนะคะหรือว่าจะเป็นพวก
ใช่ พวกปลาใช่
ปลาแม่น้ำก็จะมีปลาคังปลาเนื้ออ่อนปลายี่สกปลาลากกล้วยนะคะ
นะคือเขาบอกว่ามาจังหวัดกาญเนี่ยคือทีเด็ดคือเนื้อปลาคังครับปลาคังคือเด็ดมากวันนี้เราก็สั่งไปสองเมนูเลยนะปลาคัง
ปลาคังเป็นอะไรนะต้มโคล้งปลาคังเนาะ
ใช่ ใช่ก็เป็นต้มโคล้งปลาคังแล้วก็ผัดฉ่าปลาคัง
ใช่
อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นผักหวานป่า
ผักหวานยำผักหวาน
ยำผักหวานป่านะ
เคยกินผักหวานที่เป็นยำไหม
อืมไม่เคย
หนึ่งเคยกินที่มันเป็นตำผักหวานอันนั้นอร่อยมากก็เลยติดใจ
อ๋อ อืม
จากที่อื่นนะไม่ได้กินที่นี่ก็เลยอยากจะมาลองที่นี่เขาบอกว่าน่าจะน่าจะเด็ด
ครับ ก็ อืมก็เดี๋ยวเราไปรออาหารกันเลยดีกว่า
นะคะ
ว่าอาหารจะอร่อยแล้วน่ากินขนาดไหนนะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปลองอาหารกันค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะทุกคนอาหารของเราก็มาแล้วนะคะเอาเมนูแรกเลยแล้วกันอันนี้ต้มโค้งปลาคัง ดูคือเขาเอาปลาคังอ่ะไปทอดก่อนนะไปทอดเสร็จแล้วก็มาเป็นต้มโค้งอ่ะแล้วต้มโค้งมันคือต้องทอดอ่ะคือจะบอกว่าสีสันน่าจะเผ็ดจัดจ้าน น้ำลายไหลเลยนะคะอีกเมนูก็คือผัดฉ่าปลาคังนะคะอืมเมนูเขาอ่ะ สีสันจัดจ้านทุกอย่างเลยเราก็เลยเอายำผักหวานมาแก้เผ็ดนะคะอันนี้น่าจะอร่อยนะ
แก้เผ็ด
หิวแล้วขอชิมเลยได้ไหมพี่โอมานั่งกินด้วยกันเลยอ่ะมา
มา โอเค ดูจากสีสันนั้นน่ากินมาก นี่นี่นี่ เด็ดแน่นอนปลาคังอ่ะ
ผัดฉ่า
มาจังหวัดกาญนะอย่าพลาดเลยครับปลาคัง แต่เนี่ยต้มโค้งปลาคัง เขาจะเอาปลาคังไปย่างก่อน
อืม ย่างหรือทอด
น่าจะย่างครับ ต้องย่างต้องย่างต้มโค้งต้องย่าง
เหรอ อีหนูก็บอกทอด
พี่หนึ่งบอกต้องย่าง <laughs> มั่วเนี่ย
โอเคเราตักก่อน
ใช่
ตักก่อนเลย
โอ้โห บอกเลยว่าจัดจ้านแน่นอนนะ ชิมนี่เลยต้มโค้งปลาคัง ทีเด็ดเลยตอนเนี้ย บอกเลยว่าพี่โอชอบ เป็นคนชอบนะ แต่ก่อนไม่เคยกินปลาคัง พอได้กินแล้วชอบ
อืมมันสดอะเนาะถ้าเราได้กินสดๆอะ
อืม
จะชอบ
น้ำซุปเข้มข้นครับ อืม เดี๋ยวลองเนื้อลองเนื้อลองเนื้อ
อืมอร่อย
ปลาคังสดอะเนื้อจะหวาน อืม นี่นี่ เนื้อ เน้นเน้นเลย มาลองดูกันครับ เน้นเน้นเนื้อปลาคัง อืม อืม นุ่ม อืมแล้ว น้ำต้มโค้งมันต้องอย่างนี้ฮะ สะใจ
อ่ะอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะชิมนั่นก็คือยำผักหวานปกติอะ ผักหวานถ้าแถวบ้านหนึ่งคือจะเป็นแบบ
เบาๆ
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงอะไรอย่างนี้นะถ้าภาคอีสานอันนี้เป็นยำผักหวานนะคะซึ่งยำผักหวานเขาก็จะมีเป็นปลาหมึกนะ
อืม
เป็นกุ้งแล้วก็เป็นหมูสับนะคะขอชิม อืม มันเข้ากันมาก แล้วเอามายำ มันทำให้แบบลงตัวผักหวานมันมีความหวาน แล้วเขาก็ทำน้ำยำให้มันมีความเปรี้ยวนะคะ มันแบบเข้ากันมากทุกคน เมนูนี้คืออร่อยถูกใจ
อีกเมนูที่อยากแนะนำมาครับ ผัดข่าปลาคัง มา ดูเนื้อปลาคังขาวๆคำโตๆไป อืมอืมอืมเนื้อดีสดหวานนุ่มกลมกล่อม ถึงใจ สุดยอด
อืม อร่อย คือเนื้อปลามันมีความหวานสด
อืมหวานนะสด
แล้วผัดฉ่าเขาก็อร่อยด้วยนะ
อืมแต่ชอบสุดคือเนี่ยผัดฉ่าปลาคังกับต้มโคล้งปลาคังรสเด็ดเด็ดไม่เด็ดดูจากเหงื่อนะฮะแล้วรสชาติของที่ร้านเขาคือจัดจ้านมากไม่ถึงมากนะคือคือจัดจ้านเลยเนี่ยไปอืมนี่ครับร้านอาหารป่าต้องรสชาติอย่างเนี้ยรสชาติต้องถึง
อืม เป็นยังไงบ้างอาหารป่าที่พี่อยากจะกินอ่ะแบบแบบนี้ไหม
ใช่แบบนี้แหละที่ต้องการ
อืมดูจากหน้าหนู
ดูจากหน้าเหงื่อแตกมาเลย
แต่ว่าแซ่บจริงแซ่บจริงทุกคน
คือเผ็ดร้อนจัดจ้านแซ่บ
คือมันไม่ได้แค่แบบแซ่บเผ็ดร้อนอย่างเดียวมันอร่อยด้วยอะ
นะ คือรสชาติอร่อยแล้ววัตถุดิบพวกปลาพวกผัก
สดใหม่
ร้านเขาสดใหม่นะฮะ
ผักหวานก็คือรับรู้ได้ถึงความสด
อร่อย
เพราะว่าผักมันมีความหวานเด้งอะทุกคนคือแบบอร่อยจริง
อ่า อืม สดน้ำไม่หยุดเลยคล่องคอมาก
ก็คือใครที่มากาญจนบุรีแล้วอยากจะกินอาหารป่าเนาะหรือใครอยากจะกินปลาคังผักหวานอะไรอย่างเงี้ยแนะนำร้านนี้เลย
อืมครับ ใช่ ก็ถ้าใครมาเที่ยวกาญจนบุรีหรือน้ำตกไทรโยคอะไรเงี้ยไม่รู้จะกินอะไรนะฮะขับรถผ่านแถวนี้ครัวเรณูนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับน้ำน้ำตกอ่าไทรโยคน้อยอ่าแวะได้ไม่ผิดหวัง
ไทรโยคน้อย ใช่
รสชาติดีเด็ด
ก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าโต๊ะเต็มก็โต๊ะเยอะแยะมากมาย
ร้อน โต๊ะเต็มร้านเลย
รวมถึงเขาก็เปิดพัดลมให้โต๊ะละตัว
บรรยากาศดีด้วยใช่
ก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะห้องอาหารเรณูนะคะ
ครับ อืม
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือมาเที่ยวน้ำตกก็สามารถแวะร้านนี้ได้ ซึ่งร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกไทรโยคน้อยเลยนะคะ หาได้ง่ายๆ
อืม
ก็คือถ้าใครขับผ่านก็จะเจอนะ
ใช่
เหมือนตอนที่เราขับไปอ่ารีสอร์ทแรกอะ
อืมอืม
เราก็ขับผ่าน นะขับผ่านร้านนี้
ก็ ก็สำหรับ เอฟ ซี เราไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ location นะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะถ้าอยากตามมาลองชิมดูว่าเด็ดจริงหรือเปล่านะ
ใช่
อย่าลืมนะ กดติดตามก่อนนะครับ กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์นะ
อ่า
กดกระดิ่งด้วยนะ
ก็วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ขอกินต่อก่อนนะ
อร่อยไหม
ปึ๊บอร่อย
อร่อยอยู่นะ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ